ไปอยู่ถังมันบ่เซ่นี่นี่เสมอ
ระบบน้ำ
ก็เปิดน้ำขึ้นถังเปิดน้ำขึ้นถังแล้วก็เปิดว่าวนี้
ท่อสมัดไปนำทางมานี้
อืม เปิดน้ำขึ้นถังปุ๊บ
อืม
บาดเขาก็มีบันไดไปสมปุ๋ย สมปุ๋ยเขาปิดก๊อกนี่ไว้ก่อนเต็มแล้วเขาก็ปล่อยปุ๋ยลง
อ่า อืมโคเล่โคเล่โคเล่คนให้เข้ากัน
บ่อมันเขามันเข้ากันเองเขาก็เปิดปุ๋ยลงจังซี่ป่ะ
อืมเวลาเวลาฮอดปุ๋ยกันซะ
นี่เปิดปุ๋ยลงไป เออเปิ้นก็จะไปน้ำน้ำยศเฮา
อืม
ถังนี้เขากับถังเขาก็ใส่จักหาโลหกโลก็แล้วแต่ถนัด
ปุ๋ยกันซะ
เออปุ๋ยน้ำยศ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออแต่ว่ายาถังมันก็เอียงแล้วมันหลายปีแล้ว
ห้าปอก เออต้องค่อยสมไหม
อืม
อืมเสร็จ
ระบบปุ๋ย
ระบบปุ๋ยยังสิ
แต่ว่าคู่มือท่านสมัยยาตัวนี้มันก็บ่แม่นท่านสมัยแบบโบราณ
มันเดิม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 
เออแต่ว่ายานี้มีท่านสมัยมีตัวดูด
อืม
ตัวดูดว่าได้ขึ้นถังยาก ถังอยู่ลุม
โอ้เขาสมอยู่ลุมเนาะมาละ
เออตัวดูดนั่นตัวดูดปุ๋ยตัวนี้ตัวนี้
อืมอืม
มีบันไดขึ้นไปเทปุ๋ยลงกับปล่อยน้ำใส่ถัง
อืม
นี่ตัวนี้ปล่อยใส่ถัง แต่ว่าตอนนี้
เอาจากมันได้ไปสมเอาเอง
ตอนนี้ปล่อยบ่ได้มันสิจืนผู้คนเก็บ
อืม
แต่ปะเออตัวบานแต่ว่ามันมันมันอีกเป็นระบบหนึ่งมัน มือมันทันสมัยเนาะเห็นว่าอย่างมันดีมันก็มีเครื่องดูดปุ๋ย
อืม
ไม่ต้องใส่ปอกยากใส่สมใส่คู่มันก็ดูดไปน้ำน้ำหยด
เนี่ย อืม
มันอีกอยู่สวนหนึ่งมันไกลไม่ต้องไปเบิ่งเครื่องดูดปุ๋ย มีหน่วยมัน นี่เราเทศแค่ชมพู่
หมูไข่ชมพูอู้โลคักพี่น้องโลคัก
แล้วเก็บเก็บเก็บแต่พฤษภาผมได้ เก็บแต่ตุลาผมได้
มาโถ
เก็บตุลา
พฤษภา
เก็บแต่ตุลา ตุลาเริ่ม
โมตุลาเก็บตุลา
ปลูกกันปลูกสิงหา
ตุลาพฤศจิกาธันวา
ปลูกสิงหา
กลา
เนี่ยปลูกอีนี่อุ้ยนั่นตัวใหญ่เจ้าป่า ปลูกสิงหา
นี่นี่ปลูกสิงหาหมดนี่
เออปลูกก่อนมันปลูกหลังมันเมเพราะว่าหลังมันเมไป
เออหลังมันแม่
เขาต้องคุ้มผ่าได้นี่
เออคุ้มพยาง
คุ้มพยาง
โอ้เก็บระยะยาวเลยตัวนี้
ไม่ว่าที่ ประคับประคองหอดสงกรานต์ที่
อ้าโถพี่น้อง
ยังอยู่ได้บ่ได้ก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่บรรยากาศ
อืม
แต่มันแดดร้อนหลายเที่ยลงไว้ก็ฮอดอยู่ฮอดแบบ บลอดนี่มันได้จักสั้นละข้างมัน
ยาเยอะเป็นยังไง
ยาก็ยาธรรมดาแล้วแต่ว่า ยาก็เรียกไปสุด
บ่
ฉีดกับบดทีละสี่กล่องห้ากล่องห้ากล่อง จะว่าเสียบ่เสีย
เฮา บ่ฮ้อนไหม จักมือจักมือห่างเฮาเบิ่ง
โอ้ยนี่นี่เจ็ดสี่ไฟเป็นจังสี่นี่นี่ว่านี่สีง่าย
อืมเฮาเบิ่งวัด
สีหน่วยยังไงแต่ว่าเสียบ่เสียก็สร้างแต่ แต่ผมสีดย่ามได้นะผมใส่นุ่มสีด นุ่มจืดก็เอาน้ำนักเรียนแน่นักเรียนนักเรียนบ่มีนักเรียนก็เอานุ่มจืดหัวแดง
อืม เออโอ้นุ่มเจือด
ว่าแต่ว่าบัด การฉีดยาลังคนมันก็ใส่จนเปียกอันนี้ก็ฉีดเพราะ
ผิวๆไว้
หากล้องแบ็คนี่
อืม
เก้าลิตรนี่
โอ้
แต่ว่ามันผิวก็ย่าง
ยดอกคัก พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ยางธรรมดานี่ล่ะแต่ว่าจักสิเสียบ่เสียเนาะพี่น้องยานมจืดนี่ใส่เบิดซุอย่างใส่สมกับยาฆ่าหนอนกับยาแมลงนี่
อืม
มันบ่ไปช้ามันบ่ได้เบิ่งเนาะนมจืดกองอยู่เลยอยู่ข้างทาง
น่ะ
นมจืดนี่มันสิช่วยอีหยังแต่ว่าตะกี้เห็น
ดีแฮง
ลูกพี่เก่าเพิ่นเคยเฒ่าแก่เก่าเพิ่นเคยมาเอาบักแตงนำเพิ่นว่า พอถ้ามันแพ้ยาแพ้หยังเวลาเขาพ่นเขานะ
อ่า
เอานมจืดมาสีดเด้อมันสิ มันสิดีเพิ่นว่า
อืมก็เลย
เห็นบ่นี่งานปลาบ่ได้ดอกงานหก มันก็คุ้มครองอยู่ไดบ่แม่นว่าคุ้ม